สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กำลังเตยล่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้กำลังเก็บสิ่งเก็บของ โอ้โห โอ้โห ผู้ใดล่ะนั่น บ่ อัน บิวตี้ข่มขืนผู้ใดบุนี่ แม่ไก่บ่หรือผู้ใด <laughs> แม่เอาน้ำหยัง
โกโก้ โกโก้เย็น
ๆ โกโก้เย็น หวานมาก เอาน้ำอะไร
สิโค้กตั๊ว สิถามยากแต่ว่าโลโก้เขา
โค้กบ่
แม่นนี่ เอ้ย เนี่ย เริ่มเปลี่ยนเมนู แม่ว่าให้เริ่มเปลี่ยน เอาทีละ เปลี่ยนเมนูทีละ
โอ้ย มันก็บ่ได้แตกต่างกัน มันก็อัดลมคือกัน ตอนนี้ก็กำลังเก็บเต็นท์ เก็บสิ่งเก็บของนะครับผม ทางเวทีก็กำลังเก็บนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ เอ้า ว่าวพระปิ่นทองเข้ามาอยู่นี่ อึ๊บ มื้อนี้เราสิเดินทางไปชลบุรีนะครับพี่น้องครับ 550 กว่ากิโลเมตร 500 กว่าโลนะครับ เกาะลอยศรีราชา ชลบุรีนะครับผม วันนี้เราเดินทาง 1 วันนะครับ มื้ออื่นทำการแสดงอยู่ที่เกาะลอยศรีราชา ชลบุรี เอาโกโก้เย็นหวานหน่อยแก้วหนึ่งครับ
อิหยังก่อ
โกโก้เย็น
โกโก้เย็นเนาะ
หวานน้อย
นะครับ หวานน้อย
แล้วก็น้ำสไปรท์แก้วหนึ่งครับ มันหยังคือควันอยู่หั่นเนาะ ขายอะไร น่าจะปิ้งไก่ปิ้งหมูอะไรสักอย่าง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ นี่เลย หน้าที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์ เมื่อคืนคนหลายหลายครับผม พี่น้องเพิ่นก็เต้นดีดีครับ เพิ่นมักม่วนสนุกสนาน
เหยียบต้นหมอก มันสิหมดแล้วล่ะเนาะฝนเนาะ โก้หวานน้อยได้แล้วครับ
ครับ สไปร์หนึ่งแก้วครับ
สไปซ์
ครับ
อย่าไล่ไปละบ่
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับผม
ฝากบักนาวไปให้เพิ่นได้บ่คะ
ได้ครับ
<coughs> ไปฮอดเราก็ไปหาซักผ้า
บ่อึดดอกค่ะไปงานจั่งซี้ไม่ต้องซักแต่มันหลาย ทั้งซักผ้าซักแห้งในเมือง
เพราะว่าเราก็สินอนไปนำรถเบิดมื้อแล้วเนาะ
ถูกต้อง
นอนยาวๆ
โอ้บ่มีหูฟังฟัง
หูฟังตายแล้วบ่
แม่นค่ะ
ของแม่แฮ่ง
ไปซื้ออยู่ร้านโทรศัพท์เลยบ่ต้องซื้ออยู่เซเว่น
ของแม่ตายดูหูฟังแม่
อยากฟังตอนขี่รถนี่นะ
อื้อหือ โกโก้หวานน้อย
หวานเจี๊ยบเลยบ่
เฮ้ย
มันหวานน้อยเป็นไปบ่ได้ดอก เจ้าสิมักคนใส่นมหลายๆ น้ำตาล
มันบ่ได้หวานนมเด้นี่ หวานน้ำตาลคักๆ น้ำเชื่อม เออ หมาตัวนั้นคือเท่ เอิ้นว่าอิหยังเกาะ อันตาเดียว ตาเดียวแม่นไหม
อิหยังตาเดียว
โจรอิหยังเกาะ
โจรสลัด
โจรสลัด
มันสองตาเดียว
โทรศัพท์ผมยังเป็นหยังว่าหั่น
อิหยัง
ถ่ายคลิปของแต่ได้ 2 นาทีหรือ 3 นาทีนี่แหละ แบบมันเป็นสั่นตึดๆๆๆๆ แหม มัน
มันจะนอก
ถ่ายบ่ได้เลย มันบ่สมูท มันภาพแบบลายตาเลยล่ะ ก็เลยได้รีสตาร์ทเครื่องใหม่ ถ่ายใหม่
ก็เอาคลิปไปต่อตัวเนาะ เขาได้หลายนาทีก็ต่อกัน ก็แม่จะต่อด้วยหั่น
นั่นล่ะ ผมก็กดเซาแล้วก็สิมาต่อเอาทีหลัง
ยามทาก็ทาทายามเช็ดออกก็
พู้นน่ะขนตาผมหลุดมื้อละ10เส้นพู้นมันสิเกิดทันบ่ล่ะนี่ อีหลีเดะ ขนคิ้วก็สิเบิดละ
ของแม่ข้างล่างจนบ่มีแล้วขนตานี่ข้างล่างบ่มีแล้วข้างขวานี่ มองหางตานี่บ่มีเลยแตะดุนเลยเด้บ่เนาะเขาบ่มีมื้อนี้แต่บ่มีแตะดุนเลยมันเกิดบ่ทันแหมมันหล่นมันขาดหลายมันเกิดบ่มันเบิดเวลาเกิดแล้ว
หรือว่ามันตั้งโลนบ่มันตั้งแบบผลัดใบบ่จั่งหรือจั่งใด
พัดไปนั่นล่ะ พัดไปอยู่เครื่องสำอาง
ขนตาก็พอสั้นสั้นนี่
เขาไปต่อขนตาได้มื้อนั้นแม่อยากต่อขนตาว่าซั่นแม่ย้านมันเคือง มันเป็นจั่งใดว่าต่อขนตาวะ
เขาต่อแนวใด
เขาก็ล้านต่อแหล้วเนาะต่อให้เขายาวงอนๆขึ้นแล้วเนาะ
เขาต่อใส่เส้นเก่าบ่หรือว่าเขาปักลงหนังใหม่เลย
บ่รู้แม่บ่เคยต่อแต่รู้แต่ว่ามันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
บ่
เดือนหนึ่งก็เริ่มแบบเริ่ม
มันบ่มีอยู่แบบตลอดชีวิตบ่ ถ้าอยู่
คำว่าแบบต่อถาวรแต่มันบ่ได้ถาวร
มันบ่ของปลอม
บ่ผมอยากแบบ
บ่มีหยังอยู่ตลอดชีวิต
บ่ถ้าแบบว่าจัก2 ปี3 ปีจั่งซี้ผมก็อยากไปต่ออยู่
โอ้ย
อีหลี
ค่าต่อปี500พันเดียว500
แบบ 10,000ก็ได้แต่ว่าให้มันอยู่ได้หลายหลายปีจั่งซี้
โอ้ย
คืออยู่
เอาเงินมา
กาวอยู่ตาเฮ็ดจั่งสิออก
ไปต่อให้10,000
หือ
ยิบกาวนี่ขนตาสิหลุดออกมาเลยเดะยิบกาวยิบตานี่ขนตาหลุดออกมาพร้อม มันธรรมดาเลยขนตา
เอ้าคือแยงเป็นโทรศัพท์
ยังสิแยงบ่เป็นเด้แม่สิแยง
มันเป็นฟิล์มกันมองบ่แม่นบ่
มันก็พอเห็นอยู่แหม
โทรศัพท์ผมแยงบ่ได้เลยเดะ ใส่ละแว่น
อ่ะอันนี้ต้องหา เตื้อย เตื้อย
<coughs> ไปแล้วไปแล้ว
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
สั่งเล่นสั่งหัวบ่ได้เด้อพ่อค้าผู้นี้เลาหูตึง
หวาน เจี๊ยบ
แม่เลาตึงอีหลีเรียนอยู่นำเลาเลายังบ่ได้ยินเราเว้าเลย
บ่ สั่งเลาแล้วก็อย่าไปชวนเลาคุย
โอ้ผู้นั้นบ่
แม่นค่ะ
พ่อใหญ่นั่นบ่
แม่น
แล้วก็อย่า ไปสั่งแต่หลายหลายนี่เรียบร้อยเลยล่ะ
บ่ได้กินแท้ติ เนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับบั้งไฟสุแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้เดินทาง1วัน
บางวันก็ขึ้น บางวันก็โอ้บางอิหยังก็ บางลำก็ขึ้น บางลำก็สุติ
พรุ่งนี้เจอกันที่เกาะลอยศรีราชาชลบุรี สวัสดีครับ
Yes.
ว่าสิบ่ลอย